ด้วยความเคารพใช้เวลามา ห้า ปีแล้วนะครับ แต่มันฟังดูเหมือนกับว่า โอ้โห กรุงเทพในยุคของท่านเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย
พูดก็เหมือนเข้าข้างตัวเองนะผมถือว่าผมทำได้เยอะที่สุดแล้วพูดกันว่าคลองมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้พลังงานสะอาดมันไม่มีคนทำผมเป็นนักปฏิบัติผมไม่ใช่นักพูด
ท่านผู้ว่าผมอยากย้อนไปช่วงที่หลายๆคนเขาเปิดตัวครับ แล้วเขาก็พูดถึงกรุงเทพ ผมอาจจะไม่พูดลงเป็นคำขวัญของแต่ละท่านแล้วกันนะ แต่มันฟังดูเหมือนกับว่า โอ้โห กรุงเทพในยุคของท่านเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลย แล้วคนที่อยากจะเข้ามารับสมัครเลือกตั้ง จะเปลี่ยนมันให้ได้เนี่ย ท่านฟังแล้วในฐานะคนที่อยู่ในตำแหน่งรู้สึกเจ็บปวดหัวใจไหมฮะ
ไอเราเนี่ยเป็นคนที่จับต้องได้ปัญหาทุกอย่างติฉินนินทาติติงได้หมดผมว่าเขาเป็นการติเพื่อก่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรายินดีรับฟังทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ คนที่เขาพิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเรายอมรับได้นะเรายอมรับได้แต่อยากจะขออนุญาตชี้แจงนะว่าสิ่งที่ ผู้ที่พูดว่าเรากรุงเทพมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าห้าปี ห้าเดือนห้าวันที่ผมเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาเนี่ย ผมก็ได้พยายามทำสิ่งที่ดีๆถามว่านโยบายต่างๆซึ่งมันมีมาว่าจะเป็นยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานครยี่สิบปีหรืออะไรต่างๆนโยบายดีมากเลยนะ แต่ย้อนหลังไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย มีใครนำมาสู่การปฏิบัติบ้างไหม
อืม
ไม่มีนะครับไม่มีคนทำ เพราะว่าปัญหาที่สลับซับซ้อนของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีเยอะมากเลย จะถามว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใดเป็นปัญหามันเป็นปัญหาทั้งระบบทั้งกระบวนการในกรุงเทพมหานครเลย ทุกคนก็พูดกันว่าเนี่ยไอ้ตรงนั้นปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เออแต่ไม่มีใครนำไปสู่การปฏิบัติแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ย พอฝนตกฟ้าร้องขึ้นมาน้ำก็ท่วมแล้วทุกคนก็บอกว่าเออกรุงเทพท่วมอีกแล้วฝนตกวันนี้จะท่วมไหม
อืม
ก็พูดกันมาอย่างนี้อย่างน้อยยี่สิบปีอย่างน้อยนะยี่สิบปี แต่ผมก็เห็นมันก็ยังเป็นอยู่แต่ผมเนี่ยพอเข้ามาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยปัญหาน้ำท่วมเราก็พยายามแก้ไข เมื่อเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยมีจุดน้ำท่วมอยู่ยี่สิบสี่จุด
ครับ
แต่ถึงเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย เหลืออยู่เก้าจุด ถามว่าผมอยากให้มันหมดไหมอยากให้จุดน้ำท่วมหมดไหมอยากให้มันหมดแต่ว่า มันต้อง เฮ้ยมันใช้เวลาใช้ห่วงเวลาใช้อะไรต่างๆเนี่ย พื้นที่กรุงเทพมันเป็นที่ที่ลุ่มต่ำเป็นที่ท้องกระทะพูดภาษาบ้านๆท้องกระทะเนี่ยแล้วมันอยู่ใกล้
ครับ
ชายทะเลอยู่
อืม
ปากแม่น้ำเจ้าพระยาแอ่งถ้ำกระทะเนี่ยเราก็ค่อยแก้ไขผมถือว่าผมก็ประสบความสำเร็จไปบางส่วนแล้ว
อืม
เหลือแค่เก้าจุดเราทำไปทุกอย่างใน
คือถ้าอย่างอย่างเรื่องน้ำท่วมเดิมถ้าท่วมถ้าฝนตกปุ๊บยี่สิบสี่จุดนี้แน่ๆของชัวร์เลยท่วมแน่ๆ
ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปีห้าเก้าตอนนี้ความเสี่ยงมันลดเหลือแค่เก้าจุดแล้ว
เหลือแค่เก้าจุด
แต่มันก็ยังไม่หมด
ยังไม่หมดแล้วเวลาเมื่อก่อนเนี่ยพอตกสัก เจ็ดแปดสิบมิลขึ้นไปถึงร้อยมิลเนี่ยท่วมอย่างน้อยนะอย่างน้อยสามถึงสี่ห้าชั่วโมง
ขังอยู่อย่างนั้น
แต่เดี๋ยวแข็งเนี่ยกว่าจะเอาออกได้อะไรแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ยี่สิบถึงสี่สิบนาที ออกไปแล้วนะครับถ้าตกปริมาณเท่ากันนะถ้าสมมติตกร้อยมิลตกร้อยมิลอย่างอย่างเมื่อเมื่อเมื่อวัน
อืม
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ตกหนึ่งร้อยหนึ่งมิลซึ่ง แต่ก่อนนั้นตรงดินแดงห้วยขวางเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง แต่วันนั้นเร็วสุดที่หมดแห้งยี่สิบนาทีช้าสุดคือสี่สิบสองนาทีนักวิชาการก็มาพูดกันว่าถ้า เมื่อนั้นเมื่อนี่จะต้องทำ Water Bank
ครับ
บอกเดี๋ยวจะทำพอเข้ามาบริหารแล้วจะทำผมทำไปแล้วสี่จุด ทำตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างซอยสุทธิพรเอ่ยวงเวียนบางเขนเอ่ย กรุงเทพกรีฑาต่างๆพวกนี้ผมนี่ยกตัวอย่างให้ฟังซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันท่วมตลอด
ครับ
น้ำมันท่วมฝนตกไม่มากก็ท่วมแล้วตรงเวียนบางเขนเดี๋ยวนี้ไม่ท่วมแล้วไปดูได้นะครับไม่ท่วมแล้วเราก็ทำไปแล้ว Water Bank นะครับสิ่งที่ ผมเนี่ยจุดบอดของผมก็คือผมไม่ค่อยได้พูด คือ คือไม่ค่อยชอบพูดอ่ะ ผมเป็นนักปฏิบัติผมไม่ใช่นักพูดสิ่งที่ผม สิ่งที่เขาคิดกันไว้พูดกันไว้ว่านโยบายอย่างนั้นนี้ มันไม่เคยนำมาสู่การปฏิบัติเลยไม่เคย
อืม
ยืนยันได้ไปเปิดดูว่ามีใครเคยปฏิบัติไหมผมเนี่ยนักปฏิบัติไม่ใช่นักพูด
อืม